ดีไซน์และมิติของรถสามล้อไฟฟ้า TRIO รถสามล้อไฟฟ้า TRIO นี่นะครับถูกดีไซน์ออกแบบมาให้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ดูโฉบเฉี่ยวสะดุดตานะครับทันสมัยนะครับมีเฉดสีให้เลือกนะครับสีที่น่ารักทั้งหมดเนี่ย3สีครับ มีสีฟ้าสีแดงและสีส้มครับ มิติของตัวรถนะครับความกว้างคือ 690มิลลิเมตรครับความยาวทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ 1,650มิลลิเมตรครับความสูงนะครับจากพื้นถึง handlebar เนี่ย 1,000มิลลิเมตรครับ ระยะดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังหรือว่าฐานล้อ wheelbase เนี่ย 1,250มิลลิเมตรครับ จากพื้นนะครับถึงเบาะนั่งเนี่ยนะครับ700มิลลิเมตร จากพื้นนะครับถึงใต้ท้องรถหรือว่าระยะ ground clearance เนี่ย130มิลลิเมตรครับ อีกทั้งมีน้ำหนักตัวรถทั้งคันเนี่ย100กิโลกรัม ทีนี้มาดูโครงสร้างกันครับโครงสร้างเนี่ยนะครับถูกออกแบบมานะครับจากโลหะแป๊บนะครับที่มี diameter ตั้งแต่ขนาด 20 ถึง 35มิลลิเมตรนะครับ ถูกเชื่อมประสานด้วยนะครับแขนกลหุ่นยนต์ robot ครับจึงทำให้แข็งแรงทนทานครับ และชุบเคลือบสีนะครับด้วยนะครับ primer surface กันสนิมนะครับตัวรถภายนอกเนี่ยถูกพ่นสีให้อย่างเงางามครับ และทั้งหมดนี้ก็คือนะครับข้อมูลของดีไซน์และมิติตัวรถ3 ล้อไฟฟ้า TRIO ครับ